สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องโพรเจคไทน์นะครับ เรามาดูโจทย์กันเลย เมื่อขว้างหินก้อนหนึ่งนะครับ ด้วยความเร็วต้น 20 เมตรต่อวินาที พบว่าก้อนหินตกถึงพื้นราบด้วยความเร็วทำมุมที่ 60 องศากับแนวดินนะครับ ก้อนหินก้อนนี้ขึ้นไปได้สูงสุดที่เท่าใด เรามาทำกันเลยครับ เราต้องมาเรียกว่าตีก่อนเลย ตีเส้นก่อนครับนะ ก้อนหินนะ อันนี้คือก้อนหินก้อนหนึ่ง แล้วปาไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ ด้วย มาถึงตรงนี้นะครับ โอเค จะเท่ากับ 30 องศาตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น 30 องศา เพราะว่ามุมนี้ครับจะเป็นอีก 3 รวมกันเป็น 60 ตรงนี้ครับ สองมุมนี้นะ S เรามาหากันนะครับ Y จะเป็น u กำลังสอง ไซน์ 30 ครับนะ ส่วน 2a จะได้เป็น 400 400 คูณ 20 เท่าไหร่นะ ได้เป็น 400 20 คูณ 1 ส่วน 2 กำลังสองครับ 400 ส่วน 20 อันนี้ก็มาคูณกันยกกำลังสอง 1 ส่วน 2 จะได้เป็น 1 ส่วน 4 ครับ 4 ตัด 400 ก็จะเป็น 100 ครับ 20 ก็จะเหลือ 5 อันนี้ก็เหลือ 1 เท่ากับ 5 เมตรนะครับ อันนี้ตอบ 5 เมตรครับ ขอบคุณครับ